ครับ
สาว พี อาร์ ร้านอาหารค่ะถูกอดีตแฟนหนุ่มตามมาง้อมาขอคืนดีในวันวาเลนไทน์ปรากฏพอเธอปฏิเสธทำร้ายร่างกายเลยค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะช่วงเวลาที่แฟนหนุ่มเข้ามาจะง้อขอคืนดีพอไม่สำเร็จไม่ได้ดังหวัง ก็ลงไม้ลงมือกับเธอ สะบักสะบอมเลยนะคะสภาพของเธอวันนั้นแล้วก็เธอให้การบอกว่าโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน สิบเอ็ด ก็ถูกปาลงพื้นแตกละเอียด นี่เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์วันนั้นเนี่ยอดีตแฟนหนุ่มมาบอกว่าจะเอากุหลาบมาให้ตัวเองก็บ่ายเบี่ยงแต่ทางฝ่ายชายบอกขอเวลาแป๊บเดียวพอเธอปฏิเสธเท่านั้นก็กลายเป็นเหตุการณ์นี้ล่าสุดไปแจ้งความกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์แล้วค่ะ
ถ้าเป็นร้านเด็กเก่งใครเข้ามา
อยากจะเลิกอะค่ะแต่เขา ไม่ยอมเลิกเขาพยายามตามราวีทำให้หนูไม่สามารถอยู่กับที่ได้อะค่ะเป็นอันธพาลตามตบตีอะค่ะแต่ครั้งนี้แค่มีหลักฐานนะคะที่จะเอาผิดกับเขาได้ก็มันไม่มีใครสมควรจะโดนตีอะค่ะคือเขาใช้คำว่ารักรักรักยังไงไม่อยากเห็นหนูเติบโตในแบบที่แบบที่สมควรจะเป็นนะคะก็เอาผิดเรื่องทำร้ายร่างกายคือแล้วก็เอาผิดเรื่องทำให้ทรัพย์สินเสียหายค่ะเขามาทำแบบนี้เขาสมควรได้รับผิดไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องเงียบไปแล้วก็โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือแบบว่าอยากเอาผิดไปเลยถ้าจะขึ้นศาลในเมื่อเขาอยากขึ้นศาลแล้วก็ในเมื่อเขาปัดความรับผิดชอบเขาบอกว่าไม่มีอะไรทำเขาได้ค่ะหนูอยากจะทำให้เห็นว่า มันมันทำได้ค่ะ
คือตัวเธอกลัวความปลอดภัยค่ะเรื่องนี้หลักเลยตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดแล้วเพราะว่าทางฝั่งผู้ชายเขาขู่ด้วยว่าเขาสนิทกับตำรวจ
เอา
ก็เลยกลัวล่าสุดผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์บอกว่านัดคุยกับคู่กรณีสองฝ่ายแล้วนะคะเรื่องทรัพย์สินเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้ต้องดำเนินคดีต่อไปก็เดี๋ยวส่วนเรื่องของทำร้ายร่างกายจะมีการตรวจร่างกายแล้วก็รอใบชันสูตรบาดแผลหมอให้หมอลงความเห็นว่าต้องรักษากี่วันแต่ว่าหลังจากนั้นจะเรียกฝ่ายชายมารับทราบข้อกล่าวหาอีกทีค่ะ
ครับ